เข้าใจแล้วเนี่ยจะออกมาเนี่ยก็จะต้องภาคเพียรลดกิเลสออกมาถ้าไม่ลดกิเลสออกมาไม่ได้ ปฏิบัติศีลลดกิเลสออกมากินน้อยใช้น้อย ทำปัจจัยสี่ตามนี้แหละทำปัจจัยสี่ไปคบมิตรดีไปบำเพ็ญศีลบำเพ็ญบุญกุศลไป ตัดสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยต่อชีวิตสิ่งที่เกินความจำเป็นออกไปเรื่อยๆลดละเลิกไปเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับลำดับภาคเพียรใช้ชีวิตทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ขึ้นไปแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นไปจะค่อยๆออกมาได้เป็นลำดับลำดับลำดับก็จะมาสู่พุทธะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นโอ้ผู้ที่พ้นทุกข์ พ้นกระแส วัฏฏะสงสารที่เขาเวียนว่ายกันอยู่ นะทรมานกันอยู่แล้วก็พ้นออกมา ชีวิตก็สบาย ทำสิ่งที่เป็นประเสริฐทุกวัน ลมทุกลมหายใจเข้าออกไม่ได้ขาดทุนเลยมีแต่กำไร เพราะเราบำเพ็ญบุญกุศลทุกวันใช่ไหมเราลดกิเลสทุกวัน เราช่วยเหลือผู้อื่นทุกวันเราทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ทุกวัน บุญกุศลเราก็เพิ่มทุกวัน บุญกุศลเพิ่มทุกวันเนี่ย วิบากดีเพิ่มทุกวันดูดสิ่งดีๆมาใส่ชีวิตเราทุกวันดันสิ่งร้ายๆออกไปจากชีวิตทุกวันขาดทุนไหม ไม่ขาดทุนกำไรไหมกำไร นี่กำไรของชีวิต เนี่ยวันนี้ว่าด้วยกำไรของชีวิต <laughs> ว่าด้วยกำไรของชีวิต นี่ก็ได้กำไรของชีวิตทุกวันนี่เศรษฐศาสตร์เชิงพุทธ <laughs> กำไรของชีวิตเป็นเช่นนี้ไม่มีอะไรขาดทุนแต่ละวันมีแต่กำไรแต่ละวันมีแต่กำไรกำไรและกำไร ทุกวันเลย นะเราไม่มีอะไรขาดทุน นี่คือสิ่งที่ดีเยี่ยมที่สุดเศรษฐกิจที่ดีเยี่ยมที่สุด ถึงบอกว่าเศรษฐกิจที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลกคือ เศรษฐกิจที่ ไม่ทำร้ายชีวิตใด เป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิต เศรษฐกิจที่ทำของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจ นี่เป็นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลก ของดีของที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตปัจจัยสี่หรือสิ่งใดๆที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต ราคาถูกขายมาราคาถูกเข้าไว้ ต่ำกว่าท้องตลาดเท่าทุนต่ำกว่าทุนแจกฟรี ขายราคาถูกนี่โลกจะเดือดร้อนไหม คนในโลกจะเดือดร้อนไหมอู้เดือดร้อนมากเลยของราคาถูกฮะ จะเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อนนะยิ่งถูกยิ่งดีสิใช่ไหมแจกฟรีก็ยิ่งไม่เดือดร้อนเลยเนาะ ของดีราคาถูก ราคาถูกเนี่ยถูกเท่าไหร่ก็นั่นแหละเศรษฐกิจดีเท่านั้นเท่านั้น เพราะ เป็นเศรษฐกิจที่ไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นไม่ทำร้ายตัวเองและผู้อื่นไม่ทำร้ายชีวิตใดๆแต่เป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิตทำข้าวของบริการต่างๆให้มันราคาถูกที่สุดจนถึงแจกฟรีเลย นี่คือเศรษฐกิจที่ดีที่สุดเป็นเศรษฐกิจมรรคมีองค์8เลย สัมมาอาชีวะขั้นสูงสุดเลยพ้นลาภนะลาพังนิชิคิงสนตาพ้นลาภแลกลาภเลย เห็นไหมเป็นสัมมาอาชีพที่ดีที่สุดเลยพ้นลาภแลกลาภเลย นี่สุดยอดอาชีพที่ประเสริฐที่สุด นี่แหละอาชีพที่ดีที่สุด อาชีพทำงานฟรี เป็นอาชีพที่ดีที่สุดในโลกเป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิต ขาดทุนไหมทำงานฟรีขาดทุนไหม ไม่ขาดนะ กำไรทุกวัน ทำงานฟรีทุกวัน ด้วยใจที่บริสุทธิ์เป็นบุญไหม เป็นบุญเป็นพลังบุญเลยชำระกิเลสความชั่วความเห็นแก่ตัวได้ความทุกข์ได้เป็นกุศลไหม เป็นกุศลเป็นวิบากดีดูสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไปเป็นกำไรหรือขาดทุน กำไรเห็นไหม อาชีพทำงานฟรีได้กำไรที่สุดในโลก ใครคิดออกนะ ในหลวงท่านจึงตรัสว่าขาดทุนของเราคือกำไรของเรา Our loss is our gain ขาดทุนของเราคือกำไรของเรา เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ทำงานฟรีเนี่ยดูทางโลกเหมือนขาดทุนเนาะ ขาดทุนย่อยยับเลยเนาะโอ้ไม่ได้สักบาทเลย แต่เราได้กำไรนะ มีบุญกุศลเป็นกำไร แล้วพลังกุศลเนี่ยเขาสร้างสิ่งดีทุกอย่างให้กับชีวิตนะบุญนี่กำจัดกิเลสนี่ได้ใจไร้ทุกข์ได้พลังชีวิตที่ดีเยี่ยมที่สุด แล้วไม่ทำชั่ว จะทำแต่ดีทีนี้ก็ทำแต่ดีก็เป็นกุศลสิ ก็ดูดสิ่งดีเข้ามาได้ทุกมิติเลยสร้างสิ่งดีทุกมิติในชีวิตเราดันสิ่งร้ายไปได้ทุกมิติเลย นั่นเป็นพลังที่มีค่าที่สุดในโลก ขาดทุนของเราคือกำไรของเรา นี่ถ้าคนในโลกมีความรู้นี้รู้จักอันนี้เนี่ย แล้วพากันทำอันนี้ โลกจะเป็นยังไง โลกจะผาสุกไหม ผาสุกเลย โลกจะผาสุกเลย นะ นี่มาพี่น้องมาอยู่นี่มาทำงานฟรีเนี่ยมีความผาสุกบ้างไหมล่ะเนี่ย อ๋อผาสุกอยู่เนาะเทียบกับทำงานรับเงินเดือนแต่ก่อนนะหาเงินรับจ้างเขาบ้างรับเงินเดือนเขาบ้างเนี่ย ฮะอะไรเป็นผาสุกกว่ากัน ทำงานฟรีหรือว่ารับเงินเดือน ทำงานฟรีผาสุกกว่า โอ้ยกลับหัวแล้ว คนท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง โอ้ยน่าจะเอาหัวเดินต่างตีนหรือเปล่าแล้วเนาะ มันเดินกลับหัวแล้วทีนี้ แต่ก่อนล่ะแต่ก่อนจะรู้จักธรรมะล่ะฮะแต่ก่อนน่ะ ทำไปน่ะทำฟรีกับทำมีเงินเดือนเนี่ยอะไรสุขกว่า มีเงินเดือนสุขกว่ามีเงินเดือนน้อยกับมีเงินเดือนมากอะไรสุขกว่า เงินเดือนมากสุขกว่าโอ้แต่ก่อนเป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้มันทำไมเอาหัวเดินต่างตีนไปอย่างเงี้ยนะ มันกลับหัวแล้วตีลังกาเดินแล้ว นะ อันนี้ก็ทำงานฟรีก็มีความสุขกว่า เพราะอะไรเพราะเรามีปัญญา เพราะเรามีปัญญา ปัญญาของพุทธะ เรามีปัญญาของพุทธะ ก็พระพุทธเจ้าแต่ก่อนท่านมีทรัพย์สินเงินทองมากเนาะมีทรัพย์สินมาก แล้วเป็นไง ถึงที่สุดแล้วตกลงสุดท้ายแล้วท่านมีความสุขไหม ไม่มีความสุขเลยตอนมีทรัพย์สินเงินทองมาก ถึงต้องออกบวชพอหมดทรัพย์สินเงินทองมาทำงานฟรีท่านมีความสุขไหม โอ้โหมีความผาสุกท่านบอกเราผาสุกทุกเวลาเลยผาสุกกับพระเจ้าพิมพิสารอีกท่านก็ว่างั้นนะโอ้มาเปรียบเทียบกันเลยผาสุกกับพระเจ้าพิมพิสารอีก <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะ มีคุณค่ากว่าด้วยผาสุกกว่าด้วยมีคุณค่ากว่าด้วยมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงปลอดภัยกว่าด้วย ทุกอย่างดีกว่าทั้งหมดเลย เห็นไหม มันกลับกัน นี่เศรษฐกิจที่ดีเป็นเช่นนี้ ซื่อสัตย์ต้องไม่โกหกของดีราคาถูกซื่อสัตย์ ก็มีความซื่อสัตย์ต่อกันไม่ขี้โกงกันไม่เอารัดเอาเปรียบกัน นะไม่ขี้โกงซื่อสัตย์ บอกความจริงตามความเป็นจริง ที่เป็นประโยชน์ต่อกันและกัน มีน้ำใจเห็นไหม แบ่งปันอะไรกันได้เกื้อกูลช่วยเหลืออะไรกันได้ก็เกื้อกูลช่วยเหลือกันนี่แหละเศรษฐกิจที่ดีที่สุด นี่เป็นเศรษฐกิจพุทธะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเป็นบุญนิยมนี่คือบุญนิยม หลักการค้าบุญนิยมเป็นเช่นนั้น พาณิชย์บุญนิยมความเป็นบุญ เป็นกุศล ต่อชีวิต นี่เป็นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลก เอ้า ไม่ดียังไง เอาดีไม่ดียังไงมันดีที่สุดในโลก นี่เราเป็นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลก ดีสิไม่ทำให้ใครเดือดร้อน คำว่าดีเนี่ยตรงข้ามกับชั่วใช่ไหมดีนี่ต้องไม่เดือดร้อนใช่ไหมต้องเป็นประโยชน์ใช่ไหม เนี่ยที่ว่ามาในของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจ ทำให้ใครเดือดร้อนไหม ไม่เป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิตเลย เห็นไหมนี่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจดี และมีความเป็นอยู่ที่มั่นคง เพราะว่ามีปัจจัยสี่ยืนเป็นหลักแล้วก็มีบุญกุศลคุ้มครองมีมิตรดีคุ้มครองนี่คือเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลกที่พระเจ้าตรัสรู้ พ่อหลวงท่านก็นำพา เศรษฐกิจพอเพียงนำพารู้จักพอ ขยันทำมาหากินรู้จักพอเพียง รู้จักพอเหมาะพอดี พ่อครูสมณโพธิรักษ์ท่านก็นำพา หลักการบุญนิยมของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจ อันเดียวกันทั้งนั้นแหละเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสการพึ่งตนการแบ่งปัน เป็นที่พึ่งแท้ของทุกชีวิต นะ อาหารเป็นหนึ่งในโลก ไม่เบียดเบียน แบ่งปัน เป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิต คำสอนพระพุทธเจ้าคำสอนพ่อครูพ่อหลวงทั้งนั้นแหละ นะคำสอนพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆทั้งนั้นแหละ นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนฉลาดก็ มาใช้เศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลกอันนี้ คนฉลาดก็มาใช้เศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลกมาฝึกฝนใช้เศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลกอันนี้ ถามจริงถ้า นี่อย่างเอาใครมีหมู่มิตรดีแล้วใครได้เจอสัตบุรุษเจอหมู่มิตรดีแล้วได้มาร่วมสร้างเศรษฐกิจที่ดีอย่างนี้มากินมาใช้ มาสร้างสรรค์มากินใช้เศรษฐกิจอย่างนี้ นะ มีศีลอย่างน้อยศีลห้าทำตามมติหมู่ไปกินใช้แบบนี้ไป ผู้ใดที่ได้แบบนี้ไปแล้วเนี่ย จะไปอดอยากตอนไหนลองพูดมาดูสิ ฮะ ชีวิตจะอดอยากตอนไหน <laughs> มันไม่มีเลยเนาะ มันไม่มีช่องที่จะให้ชีวิตอดอยากเลยเนาะ มันมีแต่ต้องอดเอาเองเนาะ <laughs> มันมีแต่อยากแล้วมันต้องอดเอาเองนะ มันไม่อดอยากหรอกแต่มันต้องอดเอาเองไอ้ที่อยากนะไอ้ที่มันเกินความพอดีของชีวิตนะ <laughs> ไอ้ที่มัน เกินความพอดีของชีวิตเรามันต้องอดเอาเองนะ มันต้องอดความอยากเอาเองนะ จะให้อดอยากมันไม่อดอยากหรอก <laughs> มันยากไรมันไม่ยากไรหรอกเห็นไหมมั่นคงไหม มั่นคงที่สุดเลยอุดมสมบูรณ์ที่สุดเลย แล้วความเป็นอยู่แบบนี้มีวิบากดีคุ้มครองไหม มีวิบากดีคุ้มครองด้วยความเป็นอยู่อย่างนี้วิบากดีก็คุ้มครองด้วย ใช่ไหมวิบากดีก็คุ้มครองทุกมิติเลยดันสิ่งร้ายทุกมิติออกไปให้มันเบาบาง พลังความดีทุกมิติก็เข้ามาด้วย แล้วอยู่แบบนี้มีคนที่มีความสามารถมีบารมีที่หลากหลายไหม มีมิตรดีมีความสามารถมีบารมีที่หลากหลายก็เกื้อกูลช่วยเหลือกันได้หลากหลายมิติ นะ การที่มีคนมีความสามารถหลากหลายมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีไหม ดีสิมั่นคงไหมมั่นคงเลยอย่างนี้เป็นต้น นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนี่เศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลกมันก็ประหยัดสิจะ เดือดร้อนเรื่องนี้ท่านนี้ก็มีความสามารถทำงานฟรี ทำงานฟรีด้วยมีความสามารถด้านนี้แล้วก็ทำงานฟรีด้วยเอาเดือดร้อนด้านนี้เอาท่านนี้ก็มีความสามารถด้วยทำงานฟรีด้วย ใช่ไหมเอาเดือดร้อนด้านนี้เอาท่านนี้ก็มีความสามารถด้วยทำงานฟรีด้วย เอาต้องการสร้างสรรค์ด้านนี้ก็มีท่านนี้มีความสามารถด้วยทำงานฟรีด้วย องค์กรนี้จะเจริญก้าวหน้าบ้างไหม เจริญก้าวหน้าแน่นอน คนทำงานฟรีอ่ะมันจะไม่เจริญก้าวหน้ายังไงใช่ไหม ก็ขนาดเขาจ้างๆกันบางทียังเห็นว่ามันเจริญก้าวหน้าเลยใช่ไหมเขาจ้างกันนะเขาบังคับกันก็ยังขนาดเสียเงินจ้างนะมันยังเห็นรูปรอยบางสิ่งบางอย่างเจริญก้าวหน้าใช่ไหมขึ้นไป วัตถุข้าวของอะไรเจริญขึ้นไปขนาดเขาจ้างกันนั่นน่ะ ยิ่งทำฟรีเลยไม่ต้องจ้างแล้วทำเต็มที่ก็ยิ่งกว่าจ้างอีกมันจะเจริญก้าวหน้ากว่าไหม กว่าแน่นอน <laughs> กว่าแน่นอน <laughs> มันเจริญก้าวหน้ากว่าแน่นอน <laughs> นี่แหละความวิเศษนะความวิเศษของ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ สัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีวะห้า ตรัสรู้มรรคมีองค์8ทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ทั้งพ้นทุกข์ด้วยทั้งเจริญก้าวหน้าที่สุดด้วย อะไรมันจะเจริญก้าวหน้าขนาดนี้เนาะ โอ้ยสุดยอดวิเศษ สุดยอดวิเศษแล้วทุกคนทำงานฟรีเนี่ย มันสุดยอดวิเศษแล้ว ไม่ใช่ฟรีธรรมดานะบางทีเนี่ยมีวัดมีทรัพย์สมบัติอะไรอะไรก็ขนมาด้วย <laughs> มาช่วยกันเสริมหนุนกันอีกต่างหากทรัพย์สมบัติมันเหลือๆอยู่ตรงไหนนั่นก็ยังเอามาหนุนกัน <laughs> เอามาเสริมมาหนุนกันเข้าไปอีก มันก็ยิ่งเจริญก้าวหน้าสิใช่ไหม ไอ้โลกเนี่ยแม่องค์กรไหนชุมชนไหนจะเจริญก้าวหน้าเท่ากับคนมีความสามารถหลากหลายมาทำงานฟรีร่วมกัน นะมีผลผลิตขึ้นมาเข้าส่วนกลางแล้วตัวเองก็กินน้อยใช้น้อยที่สุดเท่าที่แข็งแรงที่สุดเท่าที่จำเป็นที่สุดเก็บไว้น้อยที่สุดเท่าที่จะไม่ฝืดเคืองที่เหลือก็แบ่งปันเกื้อกูลช่วยเหลือกันไป นะเอาให้ส่วนกลางไปสะพัด ทำงานเพื่อส่วนรวมไปช่วยเหลือผู้อื่นมันโอ้โหมันคลาสสิกที่สุดแล้วเกิดมามีชีวิตใครสร้างอันนี้ได้นี่โอ้โหยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว คนมีปัญญาก็อาศัยสิ่งนี้อยู่ ใช่ไหม ส่วนคนไม่อาศัยสิ่งนี้อยู่เขาก็ทุกข์ต่อไป คนในโลกก็เลือกเอาซิก็มีทางเลือกให้ไง ก็มีทางเลือกนี่ถ้าคนในโลกทำอย่างนี้หมดทุกคนเลยสมมุติมันเป็นไปไม่ได้หรอกพูดไปงั้น ทำแบบนี้กันหมดทุกคนเลยลดกิเลสได้ทำแบบนี้ได้หมด โลกจะร่มเย็นไหม ร่มเย็นแน่นอนเลยอาจารย์ว่าเดือน2เดือนนั้นฟื้นหมด โควิดแค่2เดือนนี่โลกก็ดีขึ้นตั้งเยอะแล้ว โควิดมาแค่เดือน2เดือนหนักๆนี่นะโลกก็ดีขึ้นตั้งเยอะแล้ว นี่ทำแบบนี้ไปนี่นะโอ้โห โลกดีขึ้นกว่าโควิดมาอีกเชื่อไหม <laughs> ถ้าโควิดไม่ต้องมาก็ได้แต่ทำแบบนี้หรือโควิดมาแล้วพากันทำแบบนี้ทั่วโลกนะใช่ไหม รับรองเลยเดือน2เดือนโลกดีขึ้นเยอะเลยปีหนึ่งนี่อุดมสมบูรณ์เลยโลกก็กลายเป็นโลกใบใหม่เลย กลายเป็นโลกใบใหม่เลยนะจริงๆแต่คนทั่วโลกพากันทำกันทุกคนก็ยิ่งดี แม้ไม่ทำทุกคน มีบางกลุ่มทำดีไหม ก็ดี มีกี่คนทำก็ตามผู้ที่ทำจะได้รับประโยชน์ไหม ได้รับประโยชน์อยู่เย็นเป็นสุขไหมอยู่เย็นเป็นสุข ผู้ที่ทำก็อยู่เย็นเป็นสุข อย่างนี้เป็นต้นนะ นี่เราทำอันนี้เป็นตัวอย่างให้โลก ทำอันนี้เป็นตัวอย่างในโลกเป็นตัวอย่างให้โลกเป็นตัวจริงที่เราได้อาศัย และเป็นตัวจริงที่จะให้โลกได้อาศัย ได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้ได้อาศัย คนมีปัญญาเขาจะเอาไปใช้ คนไม่มีปัญญาก็แล้วไป เนี่ยเป็นสัจจะอย่างเงี้ย คนมีปัญญาก็เอาไปใช้คนไม่มีปัญญาก็แล้วไป นี่คือการอยู่กันแบบสาราณียธรรม6พุทธพจน์7นี่เป็นหลักการของพระพุทธเจ้าอยู่กันอย่างสาราณียธรรม6พุทธพจน์7วรรณะ9นะ สุดยอดธรรมะที่เอามาปฏิบัติเราเอามาปฏิบัติอย่างแท้จริงเลย เอามาปฏิบัติเป็นตัวจริงเสียงจริงเลย พระไตรปิฎกเล่มที่22สารณียสูตรข้อที่282สารณียธรรม6คือหลักการอยู่ร่วมกันคือ ให้ระลึกถึงกัน หลักการอยู่ร่วมกันแบบพุทธสารณียธรรมเนี่ย นะก็มีเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมปรารถนาดีต่อกันทางกายทางวาจาทางใจทำให้มันได้อย่างแท้จริงเลยเป็นคนมีน้ำใจนั่นเองนี่คือน้ำใจ เห็นไหมนี่คือน้ำใจ ปรารถนาดีต่อกันเนี่ยน้ำใจ มีน้ำใจให้แก่กันและกัน นะทางกายทางวาจาทางใจ นะแบ่งปันลาภแก่กันเป็นสาธารณโภคีลาภธรรมิกามีกองบุญส่วนกลางร่วมกันมีต้นกัลปพฤกษ์กินใช้ร่วมกัน นี่ต้นกัลปพฤกษ์กินใช้ร่วมกันไปเลย นะใครทำอะไรได้ก็เอาเข้าส่วนกลางหมดทุกคนทำงานฟรีหมดอย่างเต็มใจ พอลดกิเลสได้ ไม่ได้บังคับ อิสระเสรี ไม่ได้บังคับ คนก็เต็มใจพอลดกิเลสได้ก็ไม่รู้เอาไว้กับตัวเองทำไม ไม่ได้อยากเสพเพื่อตัวเองเราก็รู้ว่าเอาเข้าส่วนกลางเป็นบุญกุศลที่สุดเป็นกุศลที่สุดก็เอาเข้าส่วนกลางดีกว่า ตัวเองก็ได้รับประโยชน์ที่สุดนั่นแหละโลกก็ได้รับประโยชน์ที่สุดตนเองก็ได้กุศลมากที่สุด ดูดสิ่งดีเข้ามาได้มากที่สุดดันสิ่งร้ายไปได้มากที่สุดและได้ใช้ข้ามภพข้ามชาติด้วยมีปัญญารู้ มีปัญญารู้ก็ทำต้นกัลปพฤกษ์ร่วมกัน นะมีสาธารณโภคีกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกัน นะมีศีลสามัญญตา มีศีลบริบูรณ์เสมอกันอย่างน้อยศีลห้าที่กำจัดกิเลสได้จริง ศีลห้าเบื้องต้นไป มีทิฏฐิสามัญญตามีความเห็นอย่างอริยะเสมอกันอ่านกิเลสเป็นล้างกิเลสได้ ขนขวายกิจใหญ่น้อยของหมู่มิตรดี นะ ขนขวายและขยันหมั่นเพียรกิจใหญ่น้อยของหมู่มิตรดีพร้อมกับเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาคือการกำจัดกิเลส ไปเป็นลำดับลำดับ ก็หมดเหตุแห่งทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับก็ได้พลังผาสุกผ่องใสไร้กังวล ไปเป็นลำดับเป็นผู้เบาใจเบาภาระ นะเป็นผู้เบาภาระ นะเพราะไม่ต้องไปเสพสิ่งที่มัน เกินความจำเป็นของชีวิต อาศัยแต่สิ่งที่จำเป็นมันเล็กน้อย ชีวิตเนี่ยอยู่กันแบบสาราณียธรรม6อย่างเงี้ย นะอยู่กันแบบพุทธพจน์7สาราณียธรรม6จะทำให้เกิดพุทธพจน์7พุทธพจน์7จะทำให้เกิดสาราณียธรรม6อยู่กันอย่างเงี้ย พุทธพจน์7ก็มีสาราณียะระลึกถึงกันอยู่กันแบบพุทธะเลย ระลึกถึงกันเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว ปิยกรณะรักกัน ปรารถนาดีต่อกัน คุรุกรณะเคารพกัน เคารพสิ่งดีของกันและกัน สังคหะเกื้อกูลช่วยเหลือกัน นะอวิวาทะไม่วิวาทกัน นะพยายามล้างอัตตาออกไปล้างกามล้างอัตตาออกไปก็จะไม่วิวาทกัน แต่โอ้โหเต็มไปด้วยกามเนี่ยแย่งกันเลยนะ โอ้โหพูดถึงเรื่องกามเรื่องอัตตาเนี่ยวิวาทกันเนี่ย แวะเรื่องวิวาทกันสักหน่อยนึงเนี่ยจะเข้าใจชัดเลย นะเดี๋ยวเอาอ่านให้จบก่อนเราจะแวะเรื่องวิวาท <laughs> ไม่วิวาทกันสามัคคียะพร้อมเพรียงกัน นะสามัคคีกันพร้อมเพรียงกันเอกิภาวะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คนเราก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มันสุดยอดที่สุดเลย นะ ทั้งสามัคคีกันร่วมไม้ร่วมมือกันทั้งเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โอ้โหแน่นปึกแน่นปึก นะ ทิศทางของชีวิตเหมือนกัน ทิศทางเหมือนกันคือพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ บำเพ็ญบุญกุศล นะอย่างเงี้ยมันมีทิศทางองค์รวมร่วมกันด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไปนี่คนจะเห็นเลยว่าโอ้โหเขาเหมือนกันเลย น้ำหนึ่งใจเดียวกันจริงๆแล้วหน้าตาเขาจะคล้ายๆกันเร็วมาก อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะเหมือนกันหมดนะ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันแต่งตัวก็จะคล้ายๆกันทรงผมก็จะคล้ายๆกันทุกอย่างมันจะคล้ายๆกันไปหมดเลยนะพฤติกรรมต่างๆมันจะคล้ายๆกันไปหมดแล้วเนี่ยอาจารย์ดูแล้วมันเหมือนพี่เหมือนน้องกันไปทุกทีละ เหมือนพี่น้องคลานตามกันมา <laughs> มันลูกแฝดเลยทีนี้ นะ นี่แหละทำลูกแฝดเลย อาจารย์นี่ทำลูกแฝดทำลูกกี่คนเลยเนี่ย นะ ลูกพุทธะ <laughs> สร้างลูกแฝดขึ้นมาเลยเขาจะคล้ายๆกันไปหมดในลักษณะของเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะว่า ลักษณะที่หล่อหลอมธรรมะแบบเดียวกันนี่พระพุทธเจ้านี่หล่อหลอมกันได้ยอดเยี่ยมที่สุด พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์นี่จะหล่อหลอมไปจะเป็นการปฏิบัติในวิญญาณเหมือนกันนะ <laughs> จะออกมาเหมือนกัน นะ เดี๋ยวคอยดูเถอะคนมาหาเราเนี่ยเขาจะถามกันนะเดี๋ยวสักพักนะนี่พี่น้องกันหรือเปล่านี่ครอบครัวเดียวกันเปล่าตอบว่าใช่ใช่ใช่นะ ครอบครัวพุทธะ แต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ แล้วก็ท้องแม่ไม่มีท้องพ่อ เกิดจากท้องแม่นี่คนละ ท่านคนละท่านเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะจริงๆมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นสัจจะที่คนเดียวเป็นหลายคนหลายคนเป็นคนเดียวนี่เมืองพระศรีอานจะเป็นอย่างนี้เมืองพระศรีอริยเมตไตรเราสร้างเมืองพระศรีอริยเมตไตรอยู่ เราก็สร้างแบบนี้แหละนะเป็นเมืองพระศรีอริยเมตไตรเล็กๆเอาเจาะเอาเจาะนะเล็กๆเล็กๆเท่าที่เราทำได้ นะ ทำไปทำไปเราก็จะนะสุดท้ายก็ไปรวมกับเมืองนั้นเมืองนี้ที่เป็นพระศรีอริยเมตไตรมาถึงคราวนะพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปมาก็พระศรีอริยเมตไตรมาก็รวมกันลุ่มเลยนะ ก็ไปอยู่ เป็นเมืองพระศรีอริยเมตไตรใหญ่เลยทีนี้ลุ่มรวมกัน นะ ก็เป็นอย่างนั้น นะ ก็ไปรวมกันใหญ่ตอนนี้อยู่อ้อเจาะอ้อเจาะไปกัน นะ มันได้เท่านี้มันใกล้กรียุคแล้ว ก็สร้างเมืองพุทธะอยู่ เมืองศรีอริยเมตไตรหรือว่าเมืองพุทธะแล้วก็สร้างเมืองพุทธะอยู่ เมืองพุทธะจะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดปลอดภัยเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เป็นเมืองที่ประเสริฐที่สุด เหมือนกับไม่มีฤทธิ์อะไรมากในสังคมเหมือนกับไม่ได้ไปอะไรอะไรเขามากแต่มีผลในการช่วยเหลือเขาในการพึ่งตนได้แล้วก็ช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้อย่างน้อยเป็นตัวอย่างให้เขาเป็นหลักเป็นแก่นเป็นองค์ความรู้เป็นอุปกรณ์เป็นองค์ประกอบให้เขาได้พ้นทุกข์เป็นเหตุปัจจัย ให้ผู้คนที่มีบุญกุศลร่วมกันได้เรียนรู้แล้วก็ได้พ้นทุกข์ แม้แต่ตัวเราเองนี่ก็ได้บุญกุศลเพิ่มขึ้นทุกวันถึงบอกได้กำไรทุกวันเรากินน้อยใช้น้อยเราทำงานมากเรากินน้อยใช้น้อย นะ เรากำจัดกิเลสไปเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันเป็นบุญกุศลทุกวัน มันเป็นบุญกุศลทุกวันเป็นกำไรทุกวัน นี่คือสิ่งที่มีค่าในชีวิตเราเป็นโอกาสของชีวิตเรา นะ มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไปทุกวันทุกวันทุกภพทุกชาติ เปลี่ยนร่างใหม่ก็ดีกว่าเดิมอีกเปลี่ยนร่างใหม่ดีกว่าเดิมอีกโอ้โหเท่กว่าเดิมอีกดีกว่าเดิมอีก มันได้องค์ประกอบดีขึ้นไปเรื่อยๆทุกภพทุกชาติทุกภพทุกชาติมีพลังมากขึ้นไปเรื่อยๆมันจะดีไปทุกภพทุกชาติทุกภพทุกชาติเราเข้ากระแสแล้วทำให้ถูกต้องจะดีไปทุกภพทุกชาติเลย นะพูดถึงไม่วิวาทกันเนี่ยนะอวิวาทะเนี่ยตอนนี้โอ้โหเนี่ยเขากำลังวิวาทะกันอยู่นะเนี่ยการแย่งกันชิงกันเนี่ย ดูข่าวนั่นก่อนดีกว่านะแย่งชิงกันนี่พูดถึงวิวาทะเนี่ยวิวาทวิวาทวิวาทเนี่ย โอ้โหนี่อาจารย์อ่านข่าวเมื่อกี้นี้นะ เดี๋ยวอ่านข่าวให้ฟังก่อนอ้าวทีมสื่อเตรียมเสิร์ชข่าวอเมริกายกกองทัพไปตรงนั้นตรงนี้นะ น่ายกพลไปไหนไปไหน น่า